สวัสดีค่ะนักเรียน วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสำหรับวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการหารเศษส่วนนะคะ แต่วันนี้เป็นการหารเศษส่วนที่มีจำนวนคละเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีหลักการเพิ่มมาเหมือนเดิมค่ะ ก็เหมือนกับการคูณเศษส่วนนะคะ หรือการบวกลบเศษส่วน ถ้าเราเจอจำนวนคละเนี่ย ก็ให้เราเปลี่ยนจำนวนคละมาอยู่ในรูปของเศษเกินซะก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้หลักการเดิมหมดเลยนะคะ ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ เราจะใช้หลักการเดิมเลยนะคะ ข้อนี้ก็คืออ่าอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราเจอการหารจำนวนคละนะคะ ก็ให้เราเขียนจำนวนคละอยู่ในรูปเศษเกินซะก่อน หลังจากนั้นก็ใช้วิธีเดียวกันกับการหารเศษส่วน ในคลิปวิดีโอก่อนหน้าที่คุณครูสอนมาหมดเลยนะคะ เอามาประกอบกันหมดเลย ด้วยเหตุนี้คุณครูจึงย้ำเสมอว่า ถึงแม้ว่าวิดีโอนี้จะยืดหยุ่นดูในเวลาที่นักเรียนสะดวกได้ แต่ขอให้นักเรียนดูวิดีโอในแต่ละวันก่อนวันที่จะเรียนในชั่วโมงถัดไปนะคะ ในคาบถัดไป เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันนะคะ วิชาคณิตศาสตร์จะต้องนำความรู้มาใช้อยู่เป็นระยะระยะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนข้ามวิดีโอมาบ้างเนี่ยอาจจะทำให้งง นักเรียนก็สามารถกลับไปดูก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้นะคะ เอาละค่ะ ดูตัวอย่างเลยค่ะ ข้อนี้เราต้องการหาผลหารของ หก หารด้วย หนึ่ง เศษสองส่วนห้า หก หารด้วย หนึ่ง เศษสองส่วนห้า ก็จะเห็นว่าเราเจอจำนวนคละนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนจำนวนคละอยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะคะ ก็จะได้ตัวหารเหมือนเดิม จำได้ไหมคะ ตัวส่วนเหมือนเดิม มีส่วนเป็นห้า ตัวเศษมาจาก ห้าคูณหนึ่ง บวกด้วย สอง นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น เจ็ดส่วนห้า ถ้าใครคำนวณตรงนี้ได้รวดเร็วก็จะดีมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็จะเห็นว่า หนึ่ง เศษสองส่วนห้าเนี่ย ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินได้คือเศษเจ็ดส่วนห้านะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นจากเดิมโจทย์คือ โจทย์คือ หก หารด้วย หนึ่ง เศษสองส่วนห้า ก็จะเป็น หก หารด้วยเศษเจ็ดส่วนห้านั่นเอง และหวังว่านักเรียนคงจะจำเนื้อหาในคาบที่แล้วได้นะคะ หก หารด้วยเศษเจ็ดส่วนห้าเนี่ยก็คือมีขั้นตอนง่ายๆนิดเดียวค่ะ ให้นำตัวตั้งตัวเดิมคือ หก มาตั้ง แล้วคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ตัวหารคือเจ็ดส่วนห้า ส่วนกลับของมันก็คือห้าส่วนเจ็ด เห็นไหมคะ โจทย์ก็มาอยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนแล้ว การคูณเศษส่วนครั้งนี้เป็นจำนวนนับคูณด้วยเศษส่วนก็ไม่ยากค่ะ ให้นำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษ แล้วตัวส่วนคงเดิมก็คือเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นหกคูณด้วยห้า มีส่วนเป็นเจ็ด ก็จะได้ว่าหกคูณห้าเท่ากับสามสิบส่วนเจ็ดนะคะ ซึ่งเราจะยังไม่ตอบสามสิบส่วนเจ็ด เนื่องจากว่าสามสิบส่วนเจ็ดนั้นเราสามารถทำให้เป็นจำนวนคละได้นะคะ เอาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง สามสิบส่วนเจ็ดให้นำสามสิบมาเป็นตัวตั้ง ตัวหารคือเจ็ดค่ะ เจ็ดไปหารสามสิบได้ทั้งหมดสี่ครั้ง เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด เห็นไหมคะเหลือเศษคือสอง เพราะฉะนั้นส่วนของจำนวนนับคือสี่ ส่วนของจำนวนนับคือสี่ ตัวเศษคือสอง และตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมนะคะ ส่วนก็เป็นเจ็ดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสามส่วน สามสิบส่วนเจ็ดเนี่ย เขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็จะได้เป็นสี่เศษสองส่วนเจ็ดนั่นเอง ก็เป็นจำนวนคละแล้วก็เศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมาตอบได้เลยเห็นไหมคะ ไม่ยากหลักการ เอ่อ ก็หลักการไม่ได้เพิ่มเติมมานะคะ เราเจอเรื่องจำนวนคละมาแล้ว จำนวนคละเนี่ยไม่ว่าจะนำมาบวกมาลบมาคูณ เราก็ต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน การหารก็เช่นเดียวกัน ถ้าเจอจำนวนคละก็เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อน ถึงจะมาเริ่มหารกันนะคะ เอาละค่ะ ดูตัวอย่างที่สองค่ะ ดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองคือสามเศษหนึ่งส่วนสองหารด้วยสองเศษสามส่วนสี่นะคะ เราเจอจำนวนคละสองตัวเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำจำนวนคละสองตัวนี้ให้อยู่ในรูปเศษเกินซะก่อน สามเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย ตัวส่วนยังคงเดิมคือสองถูกไหมคะ ตัวเศษเกิดจากอะไร จะเริ่มเร็วๆแล้วนะคะ ตัวเศษเกิดจากสองไปคูณสามได้หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เห็นไหมคะ ต่อไปสองเศษสามส่วนสี่ทำให้เป็นเศษเกินก็มีส่วนเหมือนเดิมคือสี่ ตัวเศษมาจากไหน มาจากสี่ไปคูณสองได้แป ด แปดบวกสามกลายเป็นสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยจากสามจากโจทย์เดิมนะคะ สามเศษหนึ่งส่วนสองหารด้วยสองเศษสามส่วนสี่เมื่อเราเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินแล้วจะอยู่ในรูปเจ็ดส่วนสองหารด้วยสิบเอ็ดส่วนสี่ก็จะเห็นว่าเป็นการหารเศษส่วนปกติ ก็ใช้หลักการหารเหมือนที่คุณครูสอนไปในชั่วโมงที่แล้วคาบที่แล้วนะคะ ก็คือย้ำอีกครั้งหนึ่งการหารเศษส่วนให้นำตัวตั้งตัวเดิมในที่นี้ก็คือเศษเจ็ดส่วนสองให้นำตัวตั้งตัวเดิมมาตั้งแล้วคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ตัวหารคือสิบเอ็ดส่วนสี่เพราะฉะนั้นส่วนกลับของมันก็คือสี่ส่วนสิบเอ็ด ก็จะเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนแล้ว เศษส่วนคูณเศษส่วนก็นำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนถูกไหมคะ ก็จะได้ว่าเจ็ดคูณสี่เป็นตัวเศษ ตัวส่วนก็คือสองคูณสิบเอ็ด ผลลัพธ์ออกมาเป็นเจ็ดคูณสี่ได้เท่ากับยี่สิบแปด สองคูณสิบเอ็ดก็ได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบแปดส่วนยี่สิบสองคุณครูจะยังไม่ตอบเนื่องจากว่ามองแล้วเนี่ยยังสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้ นะคะ หรือนักเรียนบางคนอาจจะตัดทอนนะคะ ในขั้นตอนนี้เลยก็ได้ นักเรียนบางคนก็จะเห็นว่าครูขาตัวเศษคือสี่ตัวส่วนคือสองเนี่ยมันตัดทอนได้ก็ทำตรงนั้นได้นะคะ ถ้าเกิดออกมาเป็นยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบแปดส่วนยี่สิบสอง นักเรียนก็ไปคำนวณนิดนึงนะคะ ยี่สิบแปดส่วนยี่สิบสองเนี่ยทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ เนื่องจากว่าทั้ง ยี่สิบแปด และ ยี่สิบสอง เนี่ยมีจำนวน นับคือสองที่หารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ หารแล้วก็จะเป็น สิบสี่ส่วนสิบเอ็ด เมื่อเป็น สิบสี่ส่วนสิบเอ็ด ก็จะเห็นว่าเป็นเศษเกิน พอเป็นเศษเกินแบบนี้เรายังสามารถทำให้เป็นจำนวนคละได้โดยการนำตัวเศษมาตั้ง หารด้วยตัวส่วนนะคะ สิบเอ็ด ไปหาร สิบสี่ ได้หนึ่งครั้ง เหลือเศษสาม ก็จะได้ว่าส่วนของจำนวนนับคือหนึ่ง ส่วนของเศษคือสาม และตัวส่วนยังเป็น สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะคะ ตัวส่วนยังเป็น สิบเอ็ด เหมือนเดิม เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย ก็ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้เป็น ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้เป็นหนึ่งเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้อ่ะตอบหนึ่งเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดนะคุณครู ลดขนาดให้นิดนึง อ่านะคะ เรียบร้อย นักเรียนก็ลองดูนะคะ ลองดูคลิปวิดีโอนี้ จนกว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ และในหนังสือก็มีตัวอย่างอธิบายไว้อย่างละเอียดนะคะ หลังจากดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปทำใบงานสรุปนะคะ วันนี้เป็นการหารจำนวนคละก็ไม่ต้องตกใจ เพราะเมื่อเราเจอจำนวนคละก็แค่เปลี่ยนจำนวนคละอยู่ในรูปเศษเกิน หลังจากนั้นก็ใช้หลักการหารเศษส่วนธรรมดา หลักการหารเศษส่วนก็คือนำตัวตั้งตัวเดิมมาคูณกับส่วนกลับของตัวเศษนะคะ แล้วเราก็ใช้ขั้นตอนการคูณปกติเลยเหมือนที่คุณครูสอนมาแล้วในหลายๆคลิปวิดีโอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้งานที่คุณครูมอบหมายนะคะ ก็จะเป็นใบงานที่ สิบห้า ซึ่งใบงานที่ สิบห้า นี้เป็นโจทย์ที่คุณครูนำมาจากในหนังสือนะคะ หน้าที่ สี่สิบห้า ขอให้นักเรียนทำลงในสมุดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนำคำตอบไปตอบในลิงก์ที่คุณครูให้ เพื่อเป็นการส่งคำตอบให้คุณครูตรวจสอบว่านักเรียนทำได้ถูกต้องมากน้อยเพียงใดนะคะ เอาละค่ะ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสำหรับวันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ และเรามีนัดการเปิดวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ก็ขอให้พ้นภาวะวิกฤตนี้แล้วเราจะได้พบกันที่โรงเรียนนะคะ ช่วงนี้ขอให้นักเรียนมีความอดทนขยันหมั่นเพียรนะคะ ในการ ศึกษาด้วยตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ ทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ ตัวเองจะได้มีความรู้พร้อมที่จะมาเรียนกับเพื่อนๆในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ วันนี้คุณครูขอสวัสดีค่ะ